คนหลอกลวงมาก่อนนะเพราะว่าเพื่อนเคยเตือนอยู่
สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวนวลกกอกนะคะมาดูกันนะคะว่า
เป็นรูปเด็ก เนี่ยค่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
เหมือนเคยเห็น
เนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นเบอร์ของหนูนะ
นี่เบอร์ลูกสาว
อันนี้เป็นเบอร์
มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็โทรมา
086385 ใช่เขาโทรมาสั่งขนม
แล้วก็จะเข้ามา
ใจทัก
ใช่
คือย่าแอ๋วอ่ะเขาอ่ะอยากกินขนมแล้วเขาก็เลยมาสั่งเขาก็เลยบอกว่าจะสั่งขนม
เขา
แล้วหนูก็บอกว่าหนูไม่ได้ขายนะคะ
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเห็นโพสต์ใน Facebook ไอเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหนูก็เลยโทรไปหาคนเก็บฟืน ให้คนเก็บฟืนช่วยสืบก็เลยได้เฟซนี้มาแล้วก็ได้เบอร์นี้มา
อืม อืม แล้วเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรเอาเบอร์โทรมาทำไม
อืม ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ถ้ามีคนอื่นทักไปหาใน
อืม
message มันก็เสียหายไหม มันเสียหายตัวเราได้เพราะว่ามันเป็นเบอร์ของเรา
อืม เมื่อกี้ก็มีคนโทรเมื่อกี้โทรกลับไปแล้วเขาบอกว่าเขาจะสั่งขนม
อ่ะ
ก็เลยบอกว่าที่ร้านไม่มีขนมแล้วคุณอยู่ที่ไหนคะหนูยูทูบเบอร์บ้านลุงพลค่ะ เขาบอกอ้าวเหรอคนละเรื่องเลย เอองั้นแค่นี้ก่อนนะคะบอกว่าพี่ถ้าพี่โทรไปเบอร์นี้แสดงว่าเขาไม่ใช่นะคะ แสดงว่าพี่ต้องโดนหลอกเด้อนะคะเขาก็บอกเออค่ะค่ะค่ะว่างี้
อืม
อืม
อ๋อโทรไปหลายคนอยู่ไหมฮะ
ถ้าสม
เออก็มีหลายคนโทรมาสั่งขนมนะเรามีขนมที่ไหน
เออ เออ
เออ
ถ้ามีโดนถ้าถือว่าถ้า
อืม
เออถ้าเกิดมันเข้าไปใน
ถือว่า
message ของเขาอ่ะมันเป็นเฟซไง
เออ
แล้วมันมีข้อความไปสั่งขนมแล้วมันเกิดส่งเลขบัญชีไปโอนก่อน
เออ
มันโอนเงินก่อนเข้าบัญชีแล้วขนมไม่ได้ส่งไปอ่ะใครจะไปรู้
เออเขาก็ตาม
ใช่
เจ้าของ
แล้วเขาจะตามเบอร์นี้
แล้วเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ลูกสาวไง
อ๋อ
เออ
ก็เลยจะแจ้งความตรงนี้
ใช่
เออแจ้งความตรงนี้ว่าเราไม่ได้
ดักไว้ก่อนแล้วเราก็จะโทรไปที่ไมค์
ขาย เออ
ที่เป็นเบอร์โทรของไมค์นะคะเนี่ย
เออ
เออแล้วสั่งระงับเบอร์ไว้ก่อน
อืม
เออว่าเบอร์นี้ถูกหลอกลวงไปทำผิดทางพรบ
เออ
เออนะคะไปหลอกลวงไงเพราะว่ารูปที่เป็นรูปเฟซเนี่ย
เออ
อืม
เคยได้ยินว่าเพื่อนบอกว่าถ้าเป็นรูปเด็กเนี่ยไอเนี่ยตัวหลอกลวงเลย
มันคุ้นว่ะลูก
ประมาณอย่างเงี้ย
เห็นที่ไหนวะ เห็นใน
อ๋อรูปนี้นะคะ
ใช่คุณไหมคุณไหม
YouTube ก็เห็นนะ
เออใน YouTube มีมันตามช่องเราอยู่มันตามช่องพวกเราอยู่ในนี้แหละ
น้องปรางนะคะ
ใน YouTube เห็นอยู่มันเป็นรูปเนี้ยเห็นอยู่
เออ เออเออ
มันอยู่ใน TikTok หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
อื
เออ
ม
เคยเห็นอยู่นะ
อืม
แต่ว่าไม่
ไม่เคย
ใช่เดี๋ยวเอาเบอร์ของเราไปหลอกลวงกันด้วยครับใช่ค่ะเนี่ยเดี๋ยวไม่แน่นะมันก็จะเอาเบอร์ของแต่ละ
เดี๋ยวถ้าผม
YouTube แต่ละช่องไปด้วยอ่ะ
เออ
เออถ้ามันทำกับลูกเราปุ๊บคนอื่นมันก็มีเ
เออใช่เนาะ
อืม
พราะทุกคนไปโพสต์ขายของอยู่แล้วไง
เออเออ
เขาอาจไม่รู้มั้งว่าเราเป็นยูทูบเบอร์เขาเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับยูทูบเบอร์ลุงพลน่ะ
อืม
เออ
อืม
ไอตัวเรามันเสียหายเพราะมันเป็นเบอร์เรา
เออ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเขาอ่ะเขาโพสต์ขายขนมถ้าเกิดว่า ทักไปใน message แล้วมันไม่ใช่บัญชีของเรา มันไม่ใช่เบอร์ของเรา ในนามของเราในชื่อของเราเป็นสุธาทิพย์ปางพิมาย
อืม
ชื่อของเราชื่อจริงของเราคือสุธาทิพย์ปางพิมาย แต่ว่า ถ้าเกิดว่าในบัญชีนั้นน่ะไม่ใช่แบบจุฑาทิพย์อะ
อ่ะแล้วชื่อเฟซชื่อเฟซนั้นชื่ออะไรชื่อ
อืม
ไม่รู้ว่าชื่อเฟซเปิดให้ดูใหม่อ่ะไม่รู้เป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
ยังเป็นมันชื่ออะไรอ่ะ
อืม
นี่คนอ่านออก
ยังไงนี่
นี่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 
ไหนอ่านว่าไงอ่านให้ฟังหน่อยดิ
นี่นี่นี่
นวลอ่านไงนวล อ่านดูที่นวล
นงคลาน
จ้าจ้าเดี๋ยว
นงคลาน
พาแอดไนไปพาแอดไน
คนละไอ้
นง
ไปค่ะ
นี่ใช่ไหม
คลาน
นงควาน
เดี๋ยวชวนแอดไนไป
อืม
เออเอา
อืม
เขาขายขนมใช่ไหม
ใช่เขา
แต่ว่า
เออ
โพสต์ขาย
เขาเอา
ไม่รู้ขายขนมจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขนม
เออ
เออถ้าขายขนมจริงเอาเบอร์เราไปทำไม
อืม
เออ
ทำไมไม่เอาเบอร์ตัวเองเนาะเขาจะได้โทรติดต่อได้ใช่ไหม
เออมันไม่เอาเบอร์ตัวเอง
อืมอืมอืม
อืม
เขาใส่เบอร์ผิดหรือเปล่าตัวหนึ่งหรือเปล่า
เออ
อืม
จ้าจ้า ไอ้นี่ไม่รู้เหมือนกันเราต้องไปแจ้ดักไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวลูกเสียหายก่อน
ค่ะคลิปนี้สนงขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเนาะ
ใช่